เปลี่ยนถอดของเดิมออกไปแล้วก็ใส่ของใหม่เข้ามาแล้วก็มีไฟตัว C ตรงนี้ด้วยนะสเปคยางนะครับของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 265/50 R20 นะครับเป็นสเปคที่ ขับบนถนนได้นะเป็นยาง AT นะครับยาง all terrain พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า e-part นะครับตัวนี้นะครับช่วยผ่อนแรงขณะขับขี่ความเร็วสูงหนักให้ความเร็วต่ำเบาให้นะสกู๊ปนะครับรูปทรงฟิตนะครับรูปม้านะอันนี้ก็ทำสีเดียวกับตัวรถด้วยแล้วสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับช่อง Bas Fam Car แล้ววันนี้ผมพาทุกคนมาพบกับเจ้านี่เลยครับ XLS 4 ประตูเกียร์ออโต้ตัวเริ่มต้นนะครับราคาอยู่ที่ 919,000 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูว่าคันนี้มีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยครับคันนี้นะครับเป็นกระจังหน้าแบบเป็นอันนี้นี่เป็นลายม้านะแล้วก็มีไฟ3จุดนะครับอันนี้ก็คือเปลี่ยนถอดของเดิมออกไปแล้วก็ใส่ของใหม่เข้ามาแล้วก็มีไฟตัว C ตรงนี้ด้วยนะ เห็นไหม สวยนะครับสวย อันนี้ก็จะเป็นด้านล่างนะครับนี่มีครอบชุดแต่งด้านล่างด้วยนะของวิกเตอร์เข้ามานะครับแล้วก็สั่งทำสีเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีเทาดำนะครับด้านล่างก็เป็นสีเทาแบบนี้นะคือด้านล่างเนี่ยสั่งได้จะเป็นสีดำสีเทาสีขาวอะไรก็ได้แล้วแต่ให้เหลือให้ตรงสีรถทั้งหมดเลยก็ได้นะครับแล้วก็มีการเว้าไฟตัดหมอกด้านล่างซ้ายกับขวาอย่างนี้มาให้ด้วยนะ โอเคด้านบนนะครับตรงฝากระโปรงอันนี้ก็จะเป็นสกู๊ปนะครับรูปทรงฟิตนะครับรูปม้านะอันนี้ก็ทำสีเดียวกับตัวรถด้วยแล้วก็สีม้าก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าผมแนะนำก่อนว่าคือเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยบางทีก็มันจะมีบดบังสายตานิดหน่อยนะครับแต่แล้วแต่ถ้าเราอยากได้ก็คือต้องทนแต่สวยแน่นอนนะครับ มาดูครับหูกระจกนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ เป็นสีเทาดำแบบนี้นะครับแล้วก็มีการใส่คิ้วกันสาดแท้ของศูนย์ไปด้วย แบบนี้นะครับเซ็ตเต็มเลยนะ ด้านข้างนะครับนี่ลืมพาดูล้อแม็กเลย มีคิ้วล้อของวิกเตอร์นะครับของตัวกระบะแล้วก็ ใส่นะครับเลย เป็นแม็กก้านวายแบบยุ่งๆแบบนี้นะ คล้ายๆลาย03นะครับสเปคยางนะครับของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 265/50 R20 นะครับเป็นสเปคที่ ขับบนถนนได้นะเป็นยาง AT นะครับยาง all terrain นะครับขับก็นุ่มเงียบนะครับไม่มีเสียงแน่นอนขับสบายนะครับ แล้วก็แม็กเป็นของแวมไพร์นะครับ มาดูด้านข้างนะครับด้านข้างนี้ นี่ข้างหลังก็ล้อหลังก็มิติจะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็คิ้วล้อวิกเตอร์เป็นอย่างนี้นะครับ ดูด้านในนะครับ เข้าไปดูเลยXLS นะครับก็จะมีการอันนี้เป็นทำเบาะหนังเพิ่มเติมนะครับเป็นแบบนี้นะ ปกติแล้วจะเป็นเบาะผ้าเพราะตัวนี้เป็น Euro 4ป่ะใช่ตัวนี้ Euro 4เนาะ โอเคนะครับคอนโซลก็จะเป็นสีเทาแลมโบนี้กุญแจก็จะเป็นเสียบแบบไขนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า e-part นะครับตัวนี้นะครับช่วยผ่อนแรงขณะขับขี่ความเร็วสูงหนักให้ความเร็วต่ำเบาให้นะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับเป็น Sync 4A เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบไร้สายนะ แล้วก็คอนโซลนะครับจะมีปุ่มโหมดการขับขี่ตรงนี้มาให้4โหมดนะครับโหมดธรรมดาโหมดประหยัดโหมดลากจูงโหมดถนนลื่น นะครับเกียร์ก็เป็น6 speed นะฮะ170แรงม้าครับ405แรงบิดนิวตันเมตร เอาดูด้านหลังต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ผมก็จะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะเดี๋ยวผมขึ้นไปนะให้ดูนะครับ headroom legroom เป็นยังไง เป็นหวัดโทษทีวันนี้ นะครับ headroom ดีครับ legroom ก็ดีเห็นไหม นั่งสบายนะครับ เบาะนุ่มนะ อันนี้เป็นการหุ้มเบาะใหม่เนาะไม่ใช่เบาะที่มาจากโรงงานนะครับ แล้วเวลาลงขึ้นลงก็มีมือจับตรงนี้ด้วย ขึ้นลงง่ายนะแล้วก็มี power outlet 12 โวลต์ให้นะครับ อันนี้คือดีมากนะ นี่คนหลังได้ใช้ด้วย เป็นตัวกระบะเริ่มต้นที่ให้ออปชันมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อนะ มีอะไร ด้านหลังเป็นเดิมๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟ ไนโตรเจนปกตินะ แล้วก็ตรงนี้ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงฝากระบะท้ายนะครับ แล้วก็คันนี้มีกล้องมองหลังมาด้วย ก็คือเวลาใส่เกียร์ถอย กล้องตัวนี้จะติดขึ้นนะครับ ฝาท้ายกระบะกว้างมากนะ ดูเห็นปะ กว้างใหญ่มาก ใส่ของได้เต็มที่เลยบรรทุกนะครับ ลุยน้ำได้ 80 เซนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Bas fam car นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ และถ้าชอบรถฟอร์ดให้โทรมาเบอร์ด้านล่างขวาที่ผมขึ้นไว้ให้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ